อ่าครับนี่เรามาถ่ายรถ Altis กัน ทรงดีเลยคันนี้ อ่ะเบรกอะไรไม่รู้ Brembo แหละ Brembo มั้งไม่รู้ Brembo คงจะ Brembo แหละ ดูของดูของดูของเล่น อ่าเบาะเบอร์พวงมาลัย ที อาร์ ดี ด้วยอ่าดูดูเบาะนะฮะมองเห็นไหมอ่าเบาะ สลูปด้วยนะตรงรุ่นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูภายในดีกว่า นี่ข้างหลังเบรกหน้าเบรกหลังไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียส อ่าไฟทงไฟท้ายก็สวย เอ็กซ์ อาร์ เอ็น ทรงสวยมาก ชอบชอบชอบใส่ถุงลม คันนี้ติดถุงลมนะ เราขอวิสาสะเจ้าของเจ้าของเรื่องกันนะ <laughs> เจ้าของรถเขาถ่ายรูปถ่ายรูปรู้จักกัน อ่ะนี่ดูภายใน อ๋อ ให้ดูภายใน คันนี้มีถุงลมนะครับอ่านี่เป็นไง อันนี้ตรงรุ่นเลยนะเขาบอกเอามาจากมาลีนะสั่งจากมาลีมาหลักสลงสเลิม รูบงดูเบาะ ปุ๊บ เห็นไหม ดูทรงดูทรง โอเคเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวขอขอเจ้าของรถก่อนนะเจ้าของรถไม่อยู่อ่ะ โอเคเข้าๆก่อน